สำหรับวิธีการ refund นะคะ ไม่ว่าจะเป็น refund เฉพาะบางรายการหรือว่า refund ทุกรายการเลย ให้เข้าไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะคะ กด 3 ขีดเรียบร้อยให้เข้ามาที่การซื้อขายค่ะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยอะค่ะ เลือกบิลที่ต้องการ refund ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับรายการนี้บิลตรงหน้านี้ค่ะข้าจะทำการคืนเงินเฉพาะบางรายการนะคะ ให้กดคำว่าคืนเงินนะคะ คืนเงินตรงนี้จะคืนบางรายการได้นะคะ จะไม่ใช่ทั้งบิล กดคืนเงินค่ะ แล้วก็ระบบจะมีให้เลือกค่ะว่าลูกค้าต้องการขอคืนเงินรายการไหนบ้าง เราก็เลือกได้เลย กดเลือกปุ๊บ เราก็กดต่อไปนี้นะคะ ระบบก็จะแจ้งให้ทอนคืนเป็นเงินสด 159 บาท เราก็กดพอดีค่ะ มันก็จะมีบิลออกมาว่าเราทำการคืนเงินให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการยกเลิกทั้งบิลนะคะ ให้เข้าไปที่บิลที่ต้องการจะยกเลิกค่ะ แล้วก็กดตรงคำว่ายกเลิกธุรกรรมนะคะ กดเรียบร้อยแล้วมันก็จะเตือนว่าเราแน่ใจว่าจะทำการยกเลิกนี้ใช่หรือไม่ให้กดใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เลือกสาเหตุได้เลยว่าเพราะอะไรที่จะยกเลิกรายการนี้นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เราก็ทำการคืนเงินให้ลูกค้าได้เลย และนี่จะเป็นการทำการ refund นะคะ